เขามีตัวออกมาเป็นนี่นะครับผมเป็น Search Engine ที่แบบว่าช่วยในการอนุรักษ์โลกได้ชื่อว่า Ecosia นะตรงนี้ได้ผมลอง search ดูสิอ่ะนะลองดูนะครับผมนะ Ecosia โอเคจบครับผมมันถ้างั้นผมแบบไม่นี่แล้วผมแบบ ไม่อะ search region all สิครับผมมัน all ได้ไหมต้องเป็น search เป็นไทยอะ all region ไปเลย ก็ไม่เจอ ลองหาใหม่ก็ได้เอาเป็นหาอะไรดีครับผมนะ <gasps> โอ้ โอ้ boys oh my god โอ้ let's go โอ้โอเคครับผมนี่นะโอ้ my god อุ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งอุ้ยเจ๋งจริงอุ้ยแล้ว search แม่นด้วยนะเนี่ย มีแต่ตัวของ ANIBON อย่างเดียวเลยครับไม่มีคลิปของคนอื่นเลยฮะนี่แม่นจริงฮะ
ANIBON เก็ตคอร์ดอิง 18 ที
เฮียแม่นจริงอะไรจริงนี่ฮะ แม่นจริงเฮ้ยแม่นจริงอะไรจริงเขามีแต่คลิป ANIBON เลยนะเนี่ยโอ้นี่นะ มีแต่คลิปของ ANIBON เลยครับผมตรงนี้นะเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งตรงนี้ครับนะใช้ได้อยู่โอเคไหนดูซิอ่ะ ปู่โบ๊ทเราเจอไหมไหนดูซิ ปู่โบ๊ทโอ้ยมีคลิปไม่ดีตัวนี้ด้วยครับนะที่คุณฟิตไอทำให้ผมตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดนะนี่นะปู่โบ๊ทก็เจอเห็นไหมครับปู่โบ๊ต ANIBON นี่เป็นไงครับผมนะปู่โบ๊ต ANIBON ก็มีเหมือนกันตรงนี้อ๋อ นี่นะครับนะโคตรเทพอ่ะ Hareshi นะครับเดี๋ยวดูซิว่าแบบเว็บไซต์ดูอนิเมะถูกลิขสิทธิ์เพิ่มลิขสิทธิ์ของคนไทยเป็นไงบ้างนะครับ Hareshi นะครับผม นี่มีอยู่มี Hareshi อยู่นะศูนย์รวมอนิเมะซับไทยและภาคไทยถูกลิขสิทธิ์นะมีไงมีอยู่ เรามี Hareshi อยู่แล้วตรงนี้นะครับมีก็มีนี่ไงมีโอ้ยสวยงามว่ะนี่นะมีอยู่ครับไม่ต้องห่วงครับผมนะเฮ้ยดีเว้ยใส่จริงๆตรงนี้นะผมนะนี่นะ แป๊บนึงผมอยากรู้เนี่ย โอ้โห แล้วดีไม่ดีแม่นกว่า Google เลยนะเนี่ย แม่นกว่า Google อีกนะครับบอกไว้ก่อนนะฮะ แม่นกว่ามากเลยครับผมตรงนี้ เพราะแม่งชี้เป็นตัวลายเว็บมาเลยถูกไหมล่ะครับถึงเวลานั้นนะ ดูอนิเมะใช่ไหมฮะโอเคไหนดูดิ โอ้โห ไอสัตว์ โอ้โห เฮียเอ้ย โคตรแม่นนี่เฮีย ถูกลิขสิทธิ์มีอยู่ตัวเดียวมั้งเนี่ยใช่ไหมฮะเออ มีอยู่ตัวเดียวเลยนะครับที่ถูกลิขสิทธิ์นอกนั้นผิดลิขสิทธิ์หมดเลยครับผมใช่ไหม ผิดหมดเลยครับผมผิดหมดเลยนอกนั้น ไม่มีถูกลิขสิทธิ์อยู่ตัวเดียวครับผม นี่ถูกลิขสิทธิ์เพิ่งมานี่น้ำหน้าสองโอ้โห Hareshi เราอยู่ไกลเหมือนกันนะเนี่ยเออ ไอ้เหี้ยหน้านี้ทั้งหน้าแม่งมีแต่ผิดลิขสิทธิ์นะครับผมยกเว้นบิลิบิลิเออ
ไทยไม่มีเว็บพนันออนไลน์
นี่นะฮะ สุดยอดมาเลยจริงๆครับผมนะไทยไม่มีเว็บพนันออนไลน์ไหมผมนะเออ Ecosia ครับนะนี่นะก็ลองไปใช้งานดูกันได้นะแม่นจริงอะไรจริงอ่ะเออนี่แม่งแม่นอยู่นะยอมรับเลยนะฮะ <laughs> เฮ้ย Search engine ตัวนี้แม่นว่ะยอมใจเลยครับผมโคตรแม่นเลยนะ